ไหมอ่ะ
มุกมุกเรียกแม็กมาดิ
ไม่มีเวียนหัวแล้วไม่มี
ทำไมเขาฮามากเลยล่ะ
ก็แม็ก
ไม่ครับ
แม็กมันชอบมุก
อืมครับ
มาจริงเปล่า
ชอบชอบหยอดชอบหยอด
เดี๋ยวก่อน อยากแกล้งอะอยากแกล้งตอนนี้มากเลยอะแต่แบบเกรงใจ
เอออยากแกล้งมาก บอกว่าอะไรนะตอนนั้นบอกว่ามุกมุกต้องเออบอกว่าบอกว่ามุกต้องดูแลแม็กให้ดีๆนะต้องควบคุมดูแลแม็กให้ดีๆนะถามว่าทำไมล่ะเพราะว่าอะไรนะ
อะไรลมหายใจนะอะไรลมหายใจนะ เพราะว่าแม็กคือลมหายใจของมุก
ไอ้ยา เรียกมาหน่อยสิพี่เมย์เรียกมาหน่อยสิเออน่าจะอยู่ตรงนี้อะเนี่ย
มันน่าจะอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยว
แม็กน่ารัก
ไปนั่งริมสุดนู่นเลย
แม็กน่ารัก
ตลก
เล่นเล่นจริงๆเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
นั่นน่ะสิ
อืมเปิดละ
ไม่ค่อยไว้ใจแล้วเนี่ยเล่นเล่นจริงๆเนี่ย
มันอยู่ริมอ่ะ มันอยู่ริมอ่ะ
อยู่ริมสุดเลยอยู่ติดกับป้าแจ๋ว
มันติดว่าจับประเด็น
เล่นยากเล่นยาก
ไม่รู้วัน
<laughs> พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มจอมวางแผนจริงๆนะพี่เอ็มจอมวางแผนเลย
กระซิบนะกระซิบกระซิบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แซว
สวยแล้ว สวยแล้วก็บอกทำไม่เยอะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไหนครับ
แม่เล่นเล่นบทโหดครับเล่นบทโหด
ทำอะไรไว้
แม่ทำไง
ในเมื่อแม่มุกมาก็ขอพูดเลยแล้วกันครับผม ขอโทษครับ
คุณแม่ได้ดูอยู่นะบอกว่าอะไรนะ ขอบคุณแม่มุก แม่คุณแม่ได้ดูอยู่เนี่ย
นายที่พาให้พวกเรามาเจอกันมาถึง
ก็นี่ไงแม่ก็เลยบอกมาเดี๋ยวไหนไหนไหนเรามาเจอมาเจอที่ไหนไหนไหน
มีอะไรจะพูดไหมคะ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันลูกโอ้ย
เขาชอบแกล้งเขาแซวเล่น
อืมชอบแกล้งน้องชอบแกล้งน้อง
ครับน่ารักเลยแกล้งครับหยอกหยอก
ใช่ไหมคะ
ยังยังหยอดอีก
ถามว่าคิดไหม
ยังหยอดอีก
พ่อไม่ได้มาใช่ไหมครับ
มาค่ะอยู่ข้างนอก
ตอนนี้ก็ปวดขัดร้อนแล้ว
อายเขินเขิน
เอาไปทานข้าวได้ต่อ
ผมไม่เกี่ยวกับแม็ก
สวัสดีด้วยสวัสดีค่ะ
ตกลาครับแม็ก
เซ็ตผมเลย นะพี่พงษ์เซ็ตผม